เอิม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  เอิมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็คือ Mewwi นะคะ ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้ววันนี้เรามาพร้อมกับเกม Horror Kiss ก็คืออีแก่ขี้จูบนะคะ แล้วก็จะให้เราเลือกบ้านนะคะ เราเอาบ้านนี้ละกันเนาะ <coughs> Day 1 Why am here I need to find เอาอ๋อ มันบอกว่าทำไมฉันอยู่ที่นี่ ฉันต้องการจะออกจากที่นี่นะคะ ก็คือเหี้ยเอ้ย แล้วทำไมมันเลื่อนยากขนาดนี้เนี่ย มันเลื่อนช้าเกินอะได้ยังวะ เอ้ย นี่ก็เลื่อนไวไป เรียบร้อยค่ะ อีเหี้ย เสียงเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ โอ้ นี่ก็คือเรามาเล่นคร่าวๆนะ ไม่ได้จะเอาผ่านนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งเกมแนวนี้อยู่แล้วนะคะ อีแก่ อีแก่ อีแก่มาแล้ว
สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะ
มันบอกมันได้ยินเสียงแล้วนะคะ อีแก่ อ๋อ ถ้าเราไปโดนตรงนั้น มันยืนอยู่นะคะ สรุปก็คือมันหาเราไม่เจอ เหมือนว่าเกมนี้เราจะเคยเล่นเมื่อ 4-5 ปีก่อนมั้งคะ แล้วแต่ก่อนมันสว่างกว่านี้นะ แต่เดี๋ยวนี้เขาทำให้มันน่ากลัวขึ้นแล้วนะเนี่ย โอ๊ย มันออกไปแล้วค่ะ โอ๊ย ต้องการกุญแจสีเขียวอ่ะ โอ๊ย ไหนขึ้นไปบันไดดิ ต้องการกุญแจสีเงิน ไหนอ่ะ อีแก่ขี้จูบอยู่ไหน แล้วประเด็นคือต้องไปทำอะไร เดี๋ยวเปิดได้ค่ะ
สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะ
ช่วยน้องด้วย ช่วยมิวด้วยค่ะ แก่มาแล้ว ช่วยหนูด้วย ช่วยด้วยค่ะ นั่นคือแอบมาใต้เตียงก็คือทั้งวันไม่ต้องได้ทำหาอะไรแล้ว เอ้า ทำไมเขาไม่มา ทำไมมันไม่มาวะ เอ้า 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 ได้ยินเสียงอีกแล้ว เอา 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 เก้าอี้ล้ม
สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะ
โน่น มันเดินไปโน่น อีแก ไม่รู้ตัวเลยเหรอวะ เออ กูกดโหมด easy มาเนาะ
ชอบหี
ทุเรศอ่ะ นั่นปากหรือรูตูดวะ นี่ อุ๊ย เพิ่งรู้สังเกตว่ามันย่อได้ มันก็ต้องย่อได้ทุกเกมปะ เออ แล้วก็ไอ้สีส้มๆนั่นนะคะ มันเป็นลายน้ำอัดวิดีโอเนาะ มันเอาออกไม่ได้
สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะ
มันมาอีกแล้วอ่ะ จะไม่ให้ฉันไปไหนเลยเหรอ โอ้ย อย่าบอกนะว่าแกรู้ฉันอยู่ใต้เตียงอ่ะ เออ มันเดินมาแล้วอ่ะ เฮ้ย มันรู้ มันรู้ใช่ไหม โอ้ย หุย มันอยู่ตรงนั้นน่ะ มีอะไรให้เก็บไหมวะ นี่นี่นี่ อ่างน้ำ ไม่มีหาอะไรเลย ส้วมไม่มีค่ะ ห้องน้ำบ้านป้ามึงเป็นอย่างนี้ไม่มีประตูดอก ก็ ว้าย มันมาแล้วค่ะ มันมา อ้าว อีเหี้ย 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 อ้าว
Radu Trung Nan P D Mongo Mi Hen Zeng.
อีเหี้ย อ้าว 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 อ้าว
สวัสดีครับ
อีเหี้ย กูออกไม่ได้ แบบว่าเราค่อนข้างเล่นเกมแนวนี้กากนะคะ ก็มันอาจจะไม่ค่อยสนุกนะ ก็ มันยากอ่ะ เอ้ย need to อันนั้นอะ มันไม่มีอะ ไม่มีแฉลงนะคะ
สวัสดีครับ
ก็ต้องหา อีดอกมันมาอีกแล้วค่ะ นางมาอีกแล้ว จะมาเอาอะไรฉัน ตอนนี้ขอหาแฉลงก่อนนะป้า นะ อีแก่อย่าเพิ่งมา โอ้ย กุญแจทอง โอ้ย เปิดไม่ได้สักอันนะ โอ้ย กุญแจทองไม่มี
สวัสดีครับ
มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ย ชีวิตฉันหาอะไรไม่เจอเลย เอาเยี่ยมไม่เห็น เปิดประตูค่ะ เปิดประตูจะไปเนาะ เอ๊ะ ตอนแรก แล้วก็เปิดประตูตรงนี้ได้เนาะ อีเหี้ย โอ้ย นึกว่าคนทางตันอะ ต้องการแฉลงแบบ
สวัสดีครับ
มีใครพอรู้ไหมว่าต้องไปหาที่ไหนอะ โอ้ย โอ้ย มันก็เห็นกูอยู่ได้เนาะ น่าน น่าน มันมาอีกแล้ว ไอ้เหี้ย ไม่ได้หาอะไร ไม่ได้หาอะไรสักอย่างเลย <sighs> โอ้ย เลิกตามได้แล้วค่ะ แล้วอีดอก อ้าย อีดอกนี่คือใครเนี่ย เอ้ย รูปใคร เดี๋ยวมันจะมาทางนี้ไหม อ๋อย ตรงนี้เปิดได้ไหมวะ อ้าว ซ่อนนี่ กดผิด กดผิด เปิด เปิด มันมา เหรอ เหรอวะ มันมา ให้หาของตรงนี้ก่อนเถอะ สรุปคือไม่เห็นเรานะคะ เปิดตรงนี้ได้ อุ้ย กุญแจเขียวมาแล้วว่ะ กุญแจเขียว กุญแจเขียวเขาให้ไปไขตรงไหนนะทุกคน เราจำไม่ได้ว่ะ น่าจะแถวแถวห้องที่เราจุดเกิดปะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก
อีเก <laughs> แล้วมันยืนนิ่งวะ มันไม่ไล่จับเราอะ เออ สงสัยน่าจะกดโหมด easy นะคะ มันน่าจะง่ายไปวะ อุ๊ย อุ๊ย ใช่อันนี้ปะ อุ๊ย เปิดได้แล้วค่ะ โอ้ย เปิด อุ๊ย เราได้แฉลงมาแล้วค่ะ แฉลงมาแล้วค่ะ อ้าว เราได้แฉลงมาแล้วค่ะทุกคน เอ้ย โอ้ย งงห้องออกไม่ได้ อันนี้ออกได้แล้วนะคะ แล้วก็เปิด อุ้ยยาย ยาย อุ้ยเหี้ยติดประตู ติดประตูค่ะ ติดประตู เออ มันมาแล้ว มันเห็นไหมเนี่ย เห็นฉันไหม
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบหี
Day 4นะคะ Day 4มาแล้ว วันที่4 ถ้าตายรอบนี้รอบสุดท้ายนี่คือจบนะคะ นะคะทุกคน เออ เปิด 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 ได้อะไรมาเนี่ย ได้ค้อน ได้ค้อนไปทุบแจกัน ได้ค้อนไปทุบแจกันนะคะ เออ จำไม่ได้ว่าแจกันเนี่ยมันอยู่ตรงไหน อ๋อ นี่ไงตรงนี้นะคะ กดทุบค่ะ โอ้ยเหี้ย ทุบดังเกิน โอ้ย จะหยิบ เฮ้ย ยายมันมาอีกแล้ว เฮ้ย อุตส่าห์ได้กุญแจมา ไม่เอา ไม่เอา เออ เอาเข้าไป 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 เอาไปซ้าย เอาฉันไปซ้าย เอาเธอไปขวา ฉันก็จะไปซ้าย เอาเธอไปขวา ฉันก็จะไปซ้าย เอาเธอไปซ้าย ฉันก็ไปขวา เอา
2,000 years later.
เอา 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 เธอไปขวากลับมาแล้วฉันก็ไปซ้าย ไอ้เหี้ย พอเธอะ เฮ้ย ปาใส่หน้ามัน รู้ละ บุก บุก ต้องใช้ มาดิ ทำไงดีวะ ก็จะหยิบกุญแจนี้นะ
ฮะ
โอ้ย ไม่ใช่ จะปามันเหมือนรอบเมื่อกี้ คือกุญแจ อ้าย ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย กุญแจก็หยิบยากเกิน โอ้ย โอ้ย ยังได้อีกวัน ยังได้อีกวันนะคะ ได้อีกวันนะคะเนี่ย ข้างบนนั่นเปล่าวะ ต้องใช้กุญแจทองปะ อ๋อ silver key กุญแจทองน่าจะห้องอีกห้องอื่นนะคะ
สวัสดีครับ
โอ้ย อีดอก โอ้ย หลายๆคนก็จะสงสัยว่าเราเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ก็คือเราเป็นผู้หญิงค่ะ แค่เสียงมันเป็น เราเป็นผู้หญิงเสียงต่ำค่ะ นั่นแหละ มันก็เลยเหมือน มันก็เลยแบบแยกไม่ออกคิดว่าเป็นกระเทยอะไรเงี้ย เฮ้ย ไม่ใช่ บอกเลยว่าไม่ใช่ ไม่ใช่เลย เป็นหญิงแท้ หญิงแท้แค่เสียงเข้มอ่ะ เออ อุ้ย แบบว่าบางทีก็
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบหี
อ้าย ไม่ทันได้พูดอะไรเลย